สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai Channel ครับ ก็พบกันอีกแล้วครับที่ช่อง baanfai Channel นะครับ หลังจากที่ไปกรุงเทพมหานคร สามสี่วันครับวันนี้มาในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่อำเภอเชียงของครับ วันนี้พาท่านมารู้จักกับ ท่าขนถ่ายสินค้านะครับนั่นก็คือท่าผาถ่านนะครับซึ่งก็จะตั้งอยู่บริเวณหน้า บ้านวัดหลวงนะครับซึ่งก็อยู่กลางอำเภอเชียงของเลยทีเดียวนะครับ ท่าแห่งนี้นะครับเป็นใช้สำหรับการขนถ่ายสินค้านะครับระหว่างชายแดน จากไทยข้ามไปยังสปป.ลาวครับซึ่ง ท่าดังกล่าวนั้นนะครับก็จะมีที่ทำการด่าน ศุลกากรนะครับตั้งอยู่นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในการขนถ่ายสินค้าข้ามแดนนะครับซึ่งสินค้าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าส่งออกนะครับ ทั้งอของใช้ไม้สอยนะครับสินค้าอุปโภค บริโภคนะครับอาหารการกินก็จะส่งไปยังสปป.ลาวนะครับซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับก็จะมีรถบรรทุกสินค้านะครับที่ นำสินค้าที่จะข้ามแดนไปยังสปป.ลาวนะครับ ก็จุดนี้นะครับไม่ใช่จุดข้ามพรมแดนนะครับ ซึ่งหากว่าเราจะข้ามแดนนั้นนะครับเราจะต้องไปข้ามที่จุดผ่านแดนที่ท่าเรือบักนะครับ สำหรับจุดแห่งนี้นะครับคนทั่วไปจะรู้จักกันในนามของ ท่าผาถ่านนะครับซึ่งก็จะเป็นท่าเฉพาะการขนถ่ายสินค้าและท่าเรือท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับซึ่ง ในแต่ละวันนั้นนะครับก็จะมีเรือ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือจากฝั่งลาวแล้วก็เป็นเรือจากฝั่งไทยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรือจากของ ฝั่งไทยเรานะครับ ในการที่จะขนถ่ายสินค้า นะครับ ที่เราเห็นขณะนี้นะครับก็มีการขนถ่ายสินค้าลงเรือนะครับเพื่อที่จะบรรทุกนะครับข้ามแดนเพื่อจะไป ที่ท่าเรือขอนแก้วนะครับซึ่งก็เป็นท่าเรือ ประจำเมืองห้วยทรายนะครับซึ่งจุดแห่งนี้นั้นนะครับ ได้เน้นย้ำอยู่เสมอว่าไม่ใช่จุดข้ามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณใกล้เคียงของท่าเรือแห่งนี้นะครับว่านอกจากจะเป็นจุดขนถ่ายสินค้าข้ามแดนแล้วนะครับเป็นท่าเรือท่องเที่ยวแล้วยังมีอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวก็ตามกันไปครับ ครับในบริเวณดังกล่าวนะครับก็จะเป็นบริเวณ ลานหน้าเมืองนะครับหรือว่า Riverfront นะครับซึ่งในช่วง เย็นๆหรือว่าช่วงเช้าๆนะครับก็จะเป็นบริเวณที่ พี่น้องประชาชนนะครับใช้เป็นพื้นที่นะครับ ในการออกกำลังกายนะครับเดินกันวิ่งกันนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นหน้าบ้านหน้าเมืองของอำเภอเชียงของนะครับซึ่งบริเวณใกล้เคียงนั้นก็จะมี ร้านกาแฟนะครับร้านอาหาร นะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับที่เราเห็นที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ นะครับร้านกาแฟ Beyond Sky นะครับถัดไป ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านริมโขงร้านต้มยำนะครับ แล้วก็ครัวริมน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศ ในช่วงยามกลางวันนะครับก็ อาจจะยังไม่มีผู้คนมาเดินเล่นมากนักนะครับซึ่งก็จะ แตกต่างกันในช่วงเย็นๆก็จะมีผู้คนมา มากพอสมควรครับ ครับตรงจุดนี้ก็จะมีชื่อป้ายนะครับบอกสถานที่เลยว่าผาถ่านนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผาที่อยู่ในบริเวณติดลำน้ำโขงนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นก้อนหินสีดำที่เราเห็นนะครับโขดหินสีดำนี่แหละครับ ก็มีลักษณะเหมือนลิกไนท์นะครับสีดำนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก นะครับ ที่เราเห็นนี่แหละครับ แต่ก็จะมีคำอธิบายที่อยู่บน ป้ายแห่งนี้ว่านะครับ ผาถ่านนะครับมีลักษณะเป็นหินสีดำ ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นหินที่มีความสูงมากนะครับซึ่งปัจจุบันก็ดูเตี้ยลงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะการทับถมของบริเวณ ทรายนะครับที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับซึ่งเราเห็นว่า บริเวณ ที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้นะครับเราก็เห็นเป็นท่าเรือขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งในแต่ละปีนะครับบริเวณนี้ก็จะใช้ในการจัดงาน ลอยกระทงบ้างสงกรานต์บ้างนะครับซึ่งในปีนี้ก็น้ำก็ยังไม่แห้งเลยนะครับในปีนี้นี่ถือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ปริมาณน้ำก็ยังสูงอยู่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ บริเวณแห่งนี้ก็จะมีลานเป็นพื้นที่กว้างพอสมควรนะครับ นะครับก็ใครที่มาอำเภอเชียงของแล้วก็ ก็ต้องหาโอกาสแล้วครับมา เที่ยวมาถ่ายภาพนะครับโดยเฉพาะในช่วงเย็นๆนั้นนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับมาเดินเล่นนะครับ มาพักผ่อนนะครับมาฟังดนตรี บริเวณริมโขงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นการขนสินค้าผ่านแดนนะครับ ที่เราเห็นเรือกำลังออกจาก ท่าในขณะนี้นะครับนะครับมีทั้งรถ ที่ลงมาขนถ่ายสินค้าหลายลำนะครับ แล้วก็เรือที่กำลังขนสินค้านะครับเพื่อที่จะเดินทางไปยังท่าขอนแก้วนะครับเมืองห้วยทรายนะครับ ซึ่งเมืองที่อยู่ตรงข้ามนั้นนะครับท่านก็รู้จักดีว่าเป็นเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วถือเป็นเมืองเอกนะครับของแขวงบ่อแก้วครับ ครับสำหรับอำเภอเชียงของเราแล้วนะครับเราก็จะมี ท่าเรือหลักๆอยู่สามท่านะครับ ที่ผมเคยแนะนำท่านนะครับท่าแรกก็จะ เป็นท่าเรือ บักนะครับซึ่งก็ถือเป็นจุดผ่านแดน ระหว่างคนไทยและคนลาวนะครับที่ตรงจุดนั้นนั้นเราก็จะใช้เอกสารในการผ่านแดนเป็น border pass นะครับ ท่าเรือแห่งที่สองก็จะเป็นท่าเรือน้ำลึกนะครับสำหรับการขนถ่ายสินค้าขนาดใหญ่แล้วก็เป็นที่ เทียบเรือนะครับท่องเที่ยวขนาดใหญ่นะครับ ก็ เช่นกลุ่มเรือจำปาพันดาวนะครับกลุ่มแม่โขงซันหรือแม่โขงเพลินก็จะใช้ในการเทียบท่าที่ท่าเรือน้ำลึกนะครับส่วนท่าแห่งนี้เป็นท่าผาถ่านนะครับเป็นท่าเรือเก่าแก่พอสมควรนะครับ สมัยผมเป็นเด็กๆนั้นจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดผ่านแดนด้วยนะครับปัจจุบันจุด ตรงนี้นะครับเป็นเฉพาะจุดขนถ่ายสินค้ากลางเมืองแล้วก็เป็น จุดสำหรับเรือท่องเที่ยวนะครับใครที่อยากจะนั่งชมวิวทิวทัศน์นะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงนั้นนะครับท่านก็สามารถติดต่อ ประสานงานเรือนะครับได้เลยนะครับก็จะคิดเช่าเหมาลำเป็นชั่วโมงครับราคาก็ไม่แพงสามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของ ท่าผาถ่านนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบริเวณ ร้านกาแฟนะครับ ร้านอาหารนะครับ ก็ในช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศก็จะดีมากนะครับ ครับเดี๋ยวเรา เดินตามไปดูบรรยากาศส่วนอื่นๆอีกครับ จากจุดนี้นะครับเราสามารถมองวิวทิวทัศน์ได้อย่าง สวยงามเป็นอย่างมากนะครับตรงนี้ก็จะมีสกายวอล์ก เล็กๆนะครับ บริเวณ ตรงท่าผาถ่านแห่งนี้นะครับ ช่วงเย็นๆนั้นก็จะมี ผู้คนนะครับที่มาเดิน ออกกำลังกายในยามเช้าหรือยามเย็นจำนวนมาก พอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการขนถ่ายสินค้านะครับ ที่เราเห็นขณะนี้นะครับนี่ก็ สินค้าก็เต็มลำเรือแล้วนะครับพร้อมที่จะเดินทาง ไปยังสปป.ลาวครับ ก็ เรือลำนี้ก็บรรทุกพวกผักนะผักผลไม้ นะครับพวกอาหารการกินนะครับ ก็เป็นของที่จำเป็นนะครับในการ ใช้ในชีวิตประจำวันนะที่เราเห็นขณะนี้นะครับเรือก็กำลังจะเริ่มต้นในการเดินทางไปยังสปป.ลาวครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์นะครับ บริเวณที่ท่าผาถ่านครับก็เสมือนจุดนี้นะครับก็จะเป็น จุดท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นสถานที่เช็คอิน นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยหรือ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับซึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนว่าจุดแห่งนี้ไม่ใช่จุดข้ามแดนนะครับเป็นจุดเฉพาะการขนถ่ายสินค้าและ เรือท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรือของคนไทยเราครับในการที่จะขนส่งสินค้านะครับเขาก็คิด ในราคาในการข้ามแต่ละครั้งนั้นครับก็ ราคาก็ไม่มากนะครับก็คิดต่อลำหรือต่อเที่ยวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่ริมฝั่งโขงท่าผาถ่านนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับใครที่มาเชียงของแล้ว ก็ต้องหาโอกาสนะครับมาเช็คอินนะครับ ที่จุดท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้าง สวยงามเป็นอย่างมากครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับจันทร์ที่สามตุ สามพฤศจิกายนแล้วนะครับ อีกเดือนหน้าก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ ครับสำหรับ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับที่อยากจะเดินทางมา ชม วิวทิวทัศน์นะครับชมบรรยากาศการขนถ่ายสินค้าต่างๆนะครับก็เดินทางมาได้นะครับที่บริเวณหน้าวัดหลวงนะครับหน้าวัดหลวง ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองอำเภอเชียงของเราเลยนะครับ ครับสำหรับจาก จุดนี้นะครับเราก็สามารถมองภาพ ของท่าผาถ่านนะครับได้อีกมุมหนึ่งนะครับที่ เราเห็นเรือนะครับจอดเรียงรายมากพอสมควรนะครับ ซึ่ง เรือเหล่านี้นะครับก็จะรอในการ ที่จะบรรทุกสินค้านะครับก็หมายความว่าเขาก็จะมีคิว นะครับ รับ เป็นเป็นคิวกันไปนะครับในการที่จะขนถ่ายสินค้าข้ามไปยังเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ครับ ท่าเรือผาถ่านกับที่ท่าเชียงแสนนั้นก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ที่เชียงแสนนั้นนะครับจุดที่หน้าอำเภอนั้นก็สามารถ ที่จะใช้ในการข้ามแดนแล้วก็ขนส่งสินค้าได้นะครับแต่ ที่เชียงของเราแล้วนะครับ ท่าเรือแห่งนี้ก็จะใช้ในการขนถ่ายสินค้าแล้วก็เป็นท่าเรือท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับของท่าผาถ่านนะครับที่อำเภอเชียงของครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai Channel นะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาทำคลิปนะในพื้นที่มา สามสี่ วันนะครับเพราะว่าไปกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับก็จะพาท่าน ชมวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ที่อยู่ริมฝั่งโขงนะครับนี่ก็เป็น บรรยากาศการขนถ่ายสินค้านะครับที่ ท่าผาถ่านครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับท่าน